สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันนะครับในช่วงที่สองของ ช่องแดงสามวาสู้ๆเพื่อประชาธิปไตย ต่อต้านรัฐประหารคัดค้านเผด็จการพัฒนาประชาธิปไตย ขอบคุณ FC ทั่วไทยทั่วโลกที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องแดงสามวาด้วยดีเสมอมาครับ นะถือว่าเป็นช่วงที่สองครับนะช่องแดงสามวา สู้สู้เพื่อประชาธิปไตยครับ นะเพราะว่าประเทศเราเนี่ย ยัง นะครับไม่เป็นประชาธิปไตยครับ เป็นประชาธิปไตยก็นะครับนะไม่นานครับ ตั้งแต่เป็นประเทศมาก็น่าจะเป็นช่วงปี 40 ครับปี 44 นะพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนะครับไทยรักไทย ที่นำธงนะครับ นะเปลี่ยนแปลง นะครับสร้างประวัติศาสตร์ สร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองครับประชาธิปไตยกินได้ ประชาธิปไตยสัมผัสได้ครับปี 44 ครับ บนรัฐธรรมนูญของประชาชนครับ จนกล้าพูดถึงว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชน นะครับ รัฐธรรมนูญปี 40 แต่พวกชาติชั่วนะครับ นะพวกชั่วๆทั้งหลาย มันก็อิจฉาริษยาประชาชนครับ นะอิจฉายังไงครับ สมัยก่อนมันก็มีแต่พวกมันครับรักษาฟรีครับนะ มีสวัสดิการต่างๆรักษาครับ นะมีสวัสดิการ ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลาน เป็นเครือข่ายญาติของมันครับรักษาฟรีครับ นะ แต่ท่านทักษิณนะครับมานะครับ นะมาเปิดโอกาสครับ มาสร้างโอกาสเปิดโอกาส นะ ให้ ประชาชนมีสิทธิ์ เข้าถึงสิทธิต่างๆครับ นะไม่ใช่ว่าสมัยก่อนก็เป็นนะครับ เป็นคนป่วยอนาถาครับเวลาเจ็บป่วยนะอนาถาครับโอ้โหครับไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเหมือนหมาตัวหนึ่งครับ นะ เหมือนหมาตัวหนึ่งคือไม่มีสิทธิไงทั้งที่เป็นคนไทยครับเกิดในประเทศไทย ไม่ใช่ว่าอาศัยแผ่นดินเกิดครับแต่มันเลี้ยงเหมือนหมูเหมือนหมาครับเหมือนไม่ใช่คนครับ นะคนไทยก่อนพันตำรวจโทดร.ทักษิณเข้ามานะครับ เหมือนหมูเหมือนหมาครับนอกจากพวกข้าราชการเท่านั้นครับที่จะมี คุณสมบัติที่จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลนะครับรักษาฟรีครับเบิกได้ครับ พ่อแม่เบิกได้ไปเรียนก็เบิกได้ทั้งที่เงินภาษีประชาชนเหมือนกันครับ นี่แหละครับ นะ ทำให้มันอิจฉาริษยาไงครับ นะคนพวก อนุรักษ์นิยมโบราณครับพวกเผด็จการครับ เพราะว่า มันเลี้ยงประชาชนเหมือนหมูเหมือนหมาไงครับ นะคือไม่ให้นะครับ ให้จนให้เจ็บครับ แต่ไม่ให้ตายครับนะ <laughs> เลี้ยงไว้ครับ นะนี่คือ ผลการนะครับที่รัฐธรรมนูญปี 40 นะครับที่มันเป็นประชาธิปไตย แต่มันก็ทนไม่ได้ครับมันก็ให้ริ้วล้อของมันครับมาขับไล่ครับ มายัดข้อหามานะครับมาใส่ร้ายมายัดข้อหากล่าวหาว่าท่านทักษิณนะครับ นะขายชาติท่านทักษิณโกงท่านทักษิณซุกหุ้นท่านทักษิณไม่จงรักภักดีต่อสถาบันครับแล้วแต่มันจะยัดข้อหาให้ครับ ทักษิณจะล้มเจ้าทักษิณจะมาเป็นประธานาธิบดีครับอยากเป็นประธานแล้วแต่มันจะยัดข้อหา พวกชาติชั่วครับ นะที่แล้วแต่มันเพราะว่ามันนะครับอิจฉาไงครับ นะ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยผมก็อยากจะฝากคนไทยนะครับ นะทุกท่านนะครับ คุณอย่าชะล่าใจนะ อย่าลืมนะครับ พรรคประชาธิปัตย์เคยให้ท่านอะไรครับนั่นคือเป็นพรรคของพวกอำมาตย์ครับ นะพรรคของอนุรักษ์นิยมโบราณนะครับตอนนี้ก็เพื่อไทยครับตอนนี้ก็พรรคนะครับกระท่อมบัญชามาเป็นแทนนะครับ นะมันน่าเลือกเลยครับผมถามหน่อย พรรคการเมืองพวกนี้ครับมันไม่ทำมาเลยมันไม่เคยให้อะไรกับประชาชนดูสิครับ นะพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่2489เป็นต้นมาครับมันให้อะไรกับประชาชนครับถามหน่อย มันให้อะไรไหมมันเคยให้30 บาทรักษาทุกโรคไหม ผมอยากให้พี่น้องได้เห็นตรงนี้ให้แยกแยะตรงนี้ นะครับมันเคยให้กองทุนหมู่บ้านประชาชนไหม นะครับมันเคยให้นะครับ นะหมู่บ้านเอื้ออาทรไหมมันเคยให้กอง นะครับธนาคารคนจนไหมครับ ตรงนี้ต่างหากครับพี่น้องจะต้องแยกแยะไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาเลือกครับถ่วงความเจริญของชาติคนบางกลุ่มไม่รู้เรื่องครับ นะอย่างพวกดาราเหมือนกับพวกดารานะครับที่ไปไล่ ยิ่งลักษณ์สมัยก่อนนะครับเนี่ย นะพวกนี้ไม่รู้ครับ นะไม่รู้หาเรื่องการเมืองครับ นะเป็นขี้ข้าครับเป็นทาสขี้ข้ามึงก็ต้องมีสติครับนะเป็นทาสมันเป็นได้ครับแต่มึงอย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนครับ แต่พวกกูกำลังจะพัฒนาประเทศกำลังจะยกระดับประเทศนะครับในการที่จะหาผู้นำที่เก่งที่ดีมีความรู้ความสามารถมายกระดับประเทศพวกมึงก็มาขัดแข้งขัดขาไงครับ นะมันน่าเลือกตรงไหนล่ะครับ เพราะว่าพรรคพวกนี้ครับ พรรคส้มเน่านะครับนะผมจะบอกพรรคไม่ควรเลือกนะ อันตรายมาก พรรคส้มเน่าครับ นะ พรรคส้มเน่าแล้วก็พรรค รวมไทยสร้างชาติครับ นะแล้วก็พรรค พลังประชารัฐพรรค นะครับ นะพรรค กระท่อมกัญชาหรือว่าพรรค นะครับ นะหรือว่าพรรค ภูมิใจไทยครับ พรรคประชาธิปัตย์ครับ พวกเดียวกันครับพวกเดียวกัน พวกนี้มีอำนาจนอกระบบมือที่มองไม่เห็นหนุนหลังมันอยู่ครับ คนไทยตาสว่างได้แล้ว นะมีอำนาจนอกระบบหนุนหลังมีมือที่มองไม่เห็นหนุนหลังมันอยู่ครับ ถ้าไม่มีอำนาจนอกระบบมีมือไม่เห็นหนุนหลังมันแหละนะ เป็นพรรคอันดับ3เนี่ยครับ มาเป็นรัฐบาลได้ยังไงครับพี่น้อง นะถ้าเลือกพรรคนี้ต่อไปครับพี่น้องจะไม่ได้อะไรเลยครับมันไม่ทำอะไรเลยมันก็อยู่ได้ไงเพราะว่าอำนาจนอกระบบคุ้มกะลาหัวมันอยู่ เห็นหรือยังครับ นะเห็นหรือยังตอนนี้สงบหรือยังชายแดน สงบไม่มีรบครับ นะ ถ้าไม่ปราบแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์สงบ เห็นหรือยังราบคาบเลย นั่นคือเอาประเทศไปต่อรองครับ เอาผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศไปต่อรองกับแก๊งกวนพวกมันนะครับอำนาจนอกระบบที่ค้ำกะลาหัวมันอยู่ครับ นะ ถ้าอุ๊งอิ๊งปราบเห็นไหมครับอุ๊งอิ๊งปราบจะมีสงครามมีทหารถูกปรับระเบิดจะมีชาวบ้านโดนลูกปืน M21 ครับเห็นหรือยัง นะมีการสู้รบกันไม่หยุดครับ แต่ทำไมมันมายังไม่ถึง2 เดือนมันยุติกันได้ยังไงครับ เพราะว่าไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าไม่สร้าง ศูนย์บันเทิงครบวงจรที่ท่านทักษิณทำจะทำต่อนะครับ นะไปเตะหม้อข้าวไปทุบชามข้าวพวกมันพี่น้องเห็นกันชัดๆอย่างนี้ครับเห็นไหมครับที่ไอ้ชัยชนกนะที่มันบอกว่านะครับ นะจะมีคนให้เงินมันเดือนละ40 ล้านครับในการที่ไม่ปราบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ เห็นหรือยังครับ ต่างชาติเขายังนะครับเขายังไม่เอาเลยครับ เขมรแต่คนไทยไปเอากับมันไปเป็นมิตรกับมันต่างชาติเขาไม่เป็นมิตรเลยครับเขาพร้อมที่จะมาถล่มทุกเวลาครับ นะเห็นหรือยังครับ ไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับสงครามยุติครับ แต่ปราบกองแก๊งคอลเซ็นเตอร์สงครามครับทหารขาขาดทุกวัน นะครับพวกชาติชั่วมันก็ออกมาใส่ร้ายรัฐบาลว่าเป็นไส้ศึกว่าเป็น นะครับนะเป็นไส้ศึกกับกัมพูชาครับตอนนี้เป็นไงล่ะครับ นะเหตุผลก็เพราะว่าไม่ปราบไงครับ ไปต่อรองเขาจะไม่ปราบ โกงพี่น้องทั้งชาติต่อไปโกงพี่น้องทั้งโลกต่อไปนะมึงโกงไป แต่มึงต้องมาแบ่งกูนะ ให้พวกอำนาจนอกระบบของกูได้ด้วยนะ เห็นหรือยังครับ พี่น้องร่อนจ้อนหรือยัง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมถึงบอกว่ามันไม่น่าเลือกครับ เพราะว่ามันไม่ทำอะไรพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยให้อะไรกับประชาชนนะครับ ตั้งแต่ที่ผ่านมาไม่ให้ประชาชนยังไม่ว่ามันยังฆ่าประชาชนอีกนะ อภิสิทธิ์สุเทพมันยังฆ่าประชาชน100 ศพบาดเจ็บ 2,000 ครับ นะเห็นหรือยังมันฆ่าทิ้งเลยนะ ถ้ารู้เท่าทันมันครับ ถ้าไม่ยอมพวกมันครับ มันจะเป็นรัฐบาลไง ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารล้มสมัครสุนทรเวชครับ ตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร นะ ประชาชนไปต่อต้านให้ยุบสภาก่อนเหมือนกับอนุทินทุกวันนี่แหละครับ นะมันไม่มีม็อบไปต่อต้านครับ นะ ทุกวันเหมือนทุกวันนี่แหละ นะ ผมถึงบอกว่าพรรคที่ไม่น่าเลือกคือพรรค ที่ผมเอ่ยมาครับ เลือกพวกมันครับนะ คนที่จะเป็นนายกก็คืออนุทิน คนที่จะเป็นนายกก็คือเท้ง คนที่จะเป็นนายกก็คือนะครับ นะ ใครล่ะครับ นะ ประยุทธ์ประวิตรครับ นั่นคนที่จะเป็นนายกให้พวกมันครับ แต่เพื่อไทยเด็กครับ ถ้าคุณไม่เลือก เท่ากับคุณเนี่ยไม่สนใจเรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรคครับ ต่อไปคนไทยเดี๋ยวมึงจะโหยหาครับกูจะบอกว่าเขาจะยกเลิกแล้ว เขาจะไม่เอาไว้ ถ้าเป็นอันสิ่งไหนที่เป็นผลงานของทักษิณนะครับ เขาจะไม่เอาไว้ พี่น้องคนใดต้องตื่นรู้นะครับ นะเห็นหรือยังครับ ตามแนวชายแดนเนี่ย ใครจะรับผิดชอบล่ะครับ อนุทิน นะใครจะรับผิดชอบ กับลูกปืนที่มาตกบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยพี่มีเนาะพี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายนี่ใครจะรับผิดชอบ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งพยายามครับ ที่จะไม่เปิดด่านที่จะไม่ นะครับ เราต้องการที่เป็นมิตรกับมันได้ แต่มึงต้องจ่ายครับ ที่มึงทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ในการนะครับนะที่รบกันมา 11 จุดกองทัพภาคที่2นะครับ แม่ทัพภาคที่2พูนศิลป์ภาคกลางครับ นะเห็นหรือยังครับ จนนะครับทหารเป็นฮีโร่ครับ แต่รัฐบาลเป็นผู้กำกับกองทัพบกกองทัพนะครับนะกลาโหมนะครับ นะเป็นผู้ร้ายครับ นะประจานไปทั่วโลกครับ เป็นทหารภายใต้กำกับนะครับของ นายกแพทองธารชินวัตรครับ นายก คนที่32ครับ นะ คนที่32นะทำไมล่ะครับ มึงไม่อายชาวโลกเลยครับ เอาเขาไปขังไว้ครับ นะมึงไม่อายเหรอครับ แต่ไปปูบำเหน็จให้กับพูนศิลป์ภาคกลางนะครับ เป็นพลเอกคนเดียวมึงทำไมไม่ยกระดับให้ยิ่งลักษณ์ให้อุ๊งอิ๊งขึ้นล่ะครับ ให้อุ๊งอิ๊งขึ้นล่ะ นะมึงอายไหมล่ะครับ นะทำไมดีทหารคนเดียวครับ นะแล้วตอนนี้เป็นไงก็มีทหารเหมือนกันครับ ทำไมต้องไปยอมไปนั่งคุกเข่ายอมมันทุกอย่างครับ นะทำไมต้องไปนั่งคุกเข่าหนองจานนะครับหนองหญ้าแก้วนะไม่ว่าจะเป็นตามแนวชายแดนนะครับกองทัพภาคที่1นะครับทำหาอะไรเป็นล่ะครับ นะโอ้โหครับ พี่น้องสังเกตเลยครับ ใครขายชาติครับ แม่ทัพนายกองคนในขายชาติ สังเกตดูครับ ต้องคุยกันต้องเจรจาครับ ต้องเปิดด่าน นะเห็นแก่พี่น้องนะครับ คน สองชาติเขาเดือดร้อนนะครับนะนี่คือขายชาติแล้วครับ นะเห็นไหมคุณศิลป์ภาคกลางสมัย ท่านอุ๊งอิ๊งอะไม่ได้เปิดไม่ได้ ด่านนี้ไม่เปิดโดยเด็ดขาดครับ ถ้าเปิดแล้วมันจะขน น้ำมันขนอาหารครับ ไปให้ทหารเขมรมาถล่ม ทหารไทยอีกครับ นั่นคือแม่ทัพภาคสองสมัยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งครับ นะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งได้11จุดครับ นะมันบอกว่าทำให้เสียเกียรติภูมินะครับ นะทำให้เสียนะครับนะเกียรติภูมิของชาติครับ ไอ้9ตัวไอ้ชาติชั่ว9ตัวครับ นะยึด นะครับอธิปไตยมาทั้งได้11จุด มันบอกว่าเสียทำให้ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิครับ แสดงว่ามันเป็นขี้ข้าของฮุนเซนนะ เป็นขี้ข้าครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของฮุนเซนครับ คนพวกนี้ครับ นะเห็นหรือยังครับทั้งมันน่าจะชื่นชมเหมือนกับพูนศิลป์ภาคกลางเนี่ยเขาทำไมถึงได้ พื้นฟูตำแหน่งครับ เป็นพิเศษนะครับ รับ นะครับสิทธิพิเศษต่างๆครับ แต่อุ๊งอิ๊งมึงบอกว่าทำให้เสียเกียรติภูมิของชาติครับ ถ้าคลิปไม่หลุดมึงจะได้เลยนะครับ ชาติ11จุดครับ พวกชาติหมา มันดีแล้วมันหลุด เห็นหรือยังครับคลิปหลุดเราได้11จุดครับ นะสมัยประวิตร3 ป 10 ปีครับ นะเก็บสวยแดกอย่างเดียวครับ แดกอย่างเดียว การสร้างบ่อนทำบ่อนผมไม่เคยว่าครับ แต่มึงต้องให้คนไทยได้แดกด้วย เอามาเป็นเงินภาษี เอามาพัฒนา เอามาทำประชานิยม เอามาทำนะครับนะนโยบายสาธารณะ ไม่ใช่มันแดกแต่พวกมึงแต่พวกชาติชั่ว นะกูยินดีให้ทำครับ แต่ต้องเอาเงินเข้าคลัง เอาเงินเข้ามาเป็นส่วนกลางเพื่อที่จะพัฒนาประเทศ นะครับ ไม่ใช่ว่าแดกแต่พวกมึงครับ แต่เวลาทักษิณให้คนไทยได้แดกทั้งประเทศครับ เหมือนกับทำ30 บาทรักษาทุกโรคก็ได้แดกได้ใช้ได้สิทธิ์ทั้งประเทศครับ นะแต่พวกมึงบอกว่านะครับ โอ้ยขายชาติ ขายชาติครับนะทำให้ประเทศชาติเสียหายทำให้ประเทศเกิดการวุ่นวายทำให้ครอบครัวแตกแยกทำให้นะครับ นักศึกษาเราติดกรง นะครับดงงแงมครับ ติดการพนันงงแงมครับ แต่เวลามึงไปสร้างนะครับ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะ ใครรับผิดชอบ อนุทินมึงต้องตอบนะ ใครจะเป็นคนจ่ายคนรับผิดชอบ วางบินนะครับ ที่อุนอเน็ตที่มัน นะครับถล่ม M26 มา ปั๊มน้ำมันกันทะลักครับโรงพยาบาลนะครับนะโรงพยาบาลแถวนากาบเชิงครับ ใครจะรับผิดชอบถามหน่อยนะครับ หรือมึงจะเอาเงินสแกมเมอร์ของพวกมึงมาใช้มึงก็นะครับแถลงมาครับ นะ ถ้าไม่ปราบสแกมเมอร์ครับ ไทยสงบครับ ไม่ปราบสงบนี่คือรัฐบาลร่างทรงของนะครับ ของฮุนเซนครับ ของสแกมเมอร์ระดับโลกครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม พี่น้องเห็นล่อนจ้อนแล้ว พี่น้องยังจะเลือกมันต่อไปเลยครับว่าพรรคการเมืองกลุ่มนี้ครับ อีไอรังสิมาโรมก็มาตีนะครับ เบนจามินนะครับ ตีธรรมนัสตีนะครับนะกันจอมพลังครับนะ <laughs> กูขำเว้ยมาตีกันจอมพลังครับ เพื่อที่จะโยงไปหาทักษิณ ไอ้ควายนะครับ เรื่องที่มึงจะควรทำไม่ทำ นะครับ นะ ตึกสตงถล่มครับ ตึกสงถล่มนะ กูจะชี้ให้มึงทำเรื่องนี้มันนานสวหัวครับ อีไออีควาย นะมึงแตะหน่อยครับ พ่อมึงเหรอครับ นะอนุทินเป็นพ่อมึงเมื่อไหร่ครับ กูไม่รู้มึงแถลงหน่อย กูไม่เห็นกล้าแตะขนาดอธิบายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของนะครับอุ๊งอิ๊งเนี่ยมึงยังไม่อธิบายกับกระทรวงมหาดไทยมึงยังอธิบายอุ๊งอิ๊งคนเดียวเลยนะกูเพิ่งรู้ว่าเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงอนุทินเนี่ยกูเพิ่งรู้นะอีไอ นะอีควายนะนี่มึงเล่นตรงนี้ครับ มึงกล้าไหมล่ะกล้าแต่ไหมลานเวนลานบินส่วนตัวครับ ที่ไปตั้ง ถนน สาธารณะครับ ไปทำลานเวลานบินส่วนตัวนะครับ ที่นะครับ ปากช่องเนี่ยมึงกล้าไหมล่ะ <laughs> นะมึงกล้าไหมออกเอกสารสิทธิ์ทับที่สปกนะครับ ตรงที่นะครับที่คนสร้างตัวเองเขื่อนลำตะคองนะมึงกล้าไหมล่ะ นะเห็นหรือยัง นี่คือสิ่งคนใดกูอยากจะเห็นว่ามึงจะเอายังไง เขากระโดงอย่างนี้ หรือว่าไม่ใช่ของโคตรพ่อของโคตรแม่ของพวกมึงครับ ไม่เป็นไรของหลวงก็ช่างมันใช่ไหม ช่างมันสมัยหน้านะครับ ตัวใครตัวมันนะ เพราะว่าพวกมึงเนี่ยมาสนับสนุนนะครับ มาแต่งตั้งโจรครับ ให้สอบสวนโจรครับ ให้จับโจรได้ยังไงครับนะเพราะว่ามันเป็นโจรพวกนี้โดยเฉพาะตึกนะครับนะเฉินจื่อนะครับเฉินจื้อนะครับ เฉินจื้อนะครับ ไปตั้งสำนักงานที่ตึกชิโนไทยได้ยังไง ถ้าไปตั้งนะครับนะของพรรคมึงเนี่ยมึงจะคิดยังไง ถ้ามาตั้งที่ตึก ชินวัตรพวกมึง จะยอมเหรอ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับนะโดยเฉพาะอนวัตนะครับ ไอ้อนวัตนะครับไอ้ควายตัวนี้ครับนะ โอ้โหครับ ไปบริจาคของให้พระครับ นะ แล้วมึงไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ แล้วเขาเป็นพระลูกวัดมึงไม่รู้ครับ แต่เวลามึงรู้ว่าไม่ใช่ให้เจ้าอาวาสมึงจะเอาคืนเนี่ยหมาครับ นะชาติชั่วครับ ไม่มีหรอกครับ ในโลกเขาทำกันอย่างนี้ครับ คือเงินบริจาคนะครับ มันไม่ใช่ว่าเงินลงทุนนะไอ้ณวัฒน์มึงเข้าใจไหม ของมึงครับ ใครอย่าไปแดก ใครอย่าไปใช้ ใครไปแดก ไปใช้ไปสนับไปซื้อมันก็โง่ครับไอ้ณวัฒน์ ไอ้ควายครับ หิวแสงพวกมึงนะครับ นะมึงมันส้มเน่าไงทำไมใครจะไม่รู้ครับส้มเน่า มึงสนับสนุนไปครับ บูดบูดเน่าเน่าครับ ประชาชนไม่ได้อะไรเลย ทั้งที่คนกทมเลือกมึงทุกเขตครับ นะมีทั้งหมดกี่เขต พวกมึงกินรวบหมดเหลือเขตลาดกระบังนะครับธีรรัตน์สำเร็จวานิชคนเดียวครับ ที่หลุดเข้ามาครับ นะนอกนั้นพวกมึงหมดทำหาอะไรให้กทมได้ครับ ไหนล่ะครับโสไหนล่ะครับ เงินเดือนครับ เงินเดือนคนแก่3,000ไหนล่ะ <laughs> ไหนล่ะครับ นะ ไหนเงินเดือนคนแก่ นะอีไอไหนล่ะเงินเดือนคนแก่3,000อยู่ไหนล่ะทำไมไม่เสนอล่ะครับทำไมไม่เป็นรัฐบาลล่ะครับนะ2 ปีที่เหลือมันต้องเหลือครับ ไหนล่ะครับ นะ ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไหนล่ะ เป็น2 ปีที่เหลือมึงเป็นครับ มึงทำไมไม่เป็นรัฐบาล มึงอย่ามาอ้างบอกว่ากูไม่ได้เป็นรัฐบาลนะชาติไหนมึงจะได้เป็นครับ นะเพราะว่ามึงไม่มีปัญญาจะเป็นไง นะพวกมึงไม่มีปัญญาจะเป็นครับ พอกระเทินถ้าเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจบ้านครับ ครูก็ครูช่วยสอนครับ จักรยานก็จักรยานห้างครับมึงน่ะ <laughs> พอกระเทินนะ ทีหลังนะครับ ใครเลือกมันก็นะครับ โอ้โหครับ ไม่ได้กินข้าว พวกที่เลือกพรรคการเมืองพรรคนี้เลือกมาทำหาอะไรครับ นะได้เสียงอันดับหนึ่งครับ นโยบายที่เสนอมาเนี่ยมึงทำอะไรไม่ได้ไง แต่มึงคิดว่ามึงจะรอดนะครับ เข้ามาเพื่อจะเอาโอ้โหแสงสีดีครับปากดีนะครับ เห่าดีนะ แต่ตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วครับ ประชาชนเขารู้หมดแล้วครับ ว่ามึงไม่กล้าเห่ากับอนุทินครับ นี่แหละครับ คือฝ่ายค้านเทาครับ มันไม่มีที่ไหนในโลกครับ ฝ่ายค้านนักมีฝ่ายค้านเทาเหมือนอย่างนี้ครับ มึงบอกว่ารัฐบาลเทาไม่กล้าทำนู่นทำนี่ไม่กล้าเล่นงานภควัตภควัตเขาลาออกแล้วนะครับนะมึงต้องการที่จะสื่อไปถึงธรรมนัสจัดการธรรมนัสหน่อยอย่างนี้ครับ นะ แต่มึงไม่ชี้ไปว่า โอ้ย ไอ้นี่มันหัวสวนะ <laughs> พ่อมึงอนุทินหัวสวนะเอ้ยเห็นหรือยังครับ มึงต้องเล่นอย่างนี้ มึงถึงจะได้ใจ ถ้ามึงเล่นแบบนี้ครับ เสียหมาครับ เสียเวลานะ อย่าง เห็นภาพหรือยังครับ อย่างเหมือนกับอิมาริกาครับ อยู่ในสภาจ้องแต่ดูของตัวเอง <laughs> กูขำเว้ย <laughs> เห็นไหมครับบ่อนซ่องไสตะกูบ่อนอะไรมึงไม่เคยเห่าเลยครับ เข้าในสภาก็จ้องดูแต่ของตัวเองครับ <laughs> อิมาริกาครับนะบางครั้งก็นะครับนะ เอาประโยชน์นะครับ เอาประโยชน์โชว์โง่ของมันได้อยู่นะครับนะ เพราะว่าแต่มันเสียอย่างเดียวครับ เป็นสสสอบตกครับ เป็นสสที่ทำคลิปเตียงหลุดมากที่สุดครับ นะ แต่เสียงคางมันก็ <laughs> ได้โล่เลยครับ เสียงคางนะ โลชั่นขาดตลาดครับ นะ ถ้าคลิปหลุดเมื่อไหร่โลชั่นตัดขาดตลาดครับ ไม่มีขายนะครับนะ นี่แหละครับบึงล่อนจ้อนครับ พรรคนะครับ โดยเฉพาะคนกลุ่มนี้ครับอำนาจนอกระบบนะครับ คุ้มครองมันอยู่มันไม่ทำอะไรมันก็อยู่ได้ครับ สวก็พวกมันคุณต้องการแบบนี้เลยครับ ถ้าคุณเลือกพรรคนี้เท่ากับมาค้ำบัลลังก์นะครับ พวกอำนาจนอกระบบครับนะอำนาจระบบคืออะไรครับ สวครับ นี่สวครับ มันชี้เป็นชี้ตายทุกอย่างประเทศนี้ครับ มันจะให้ใครขึ้นใครลง มันต้องใครนะครับนะ มันต้องการให้นะครับพรรคการเมืองนี้อยู่หรือไม่อยู่ครับ มันจัดการได้หมดครับนะนักร้องก็พวกของมันครับนะรัฐธรรมนูญกฎหมายก็เป็นของมันไหนล่ะครับพรรคไหนล่ะครับ ที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยมันจะกล้าโกงเลยครับ ถ้าเพื่อไทยมันจะกล้าโกงเลยครับ ถ้าขนาดนี้นะครับ นะพรรคเพื่อไทยตอนนี้นะครับ ก็เฟ้นหัวหน้าพรรคนะครับ แต่ผมก็ยังสนับสนุนหัวหน้าพรรคคนเดิมนะครับ ท่านอุ๊งอิ๊งครับ ถือว่านะครับนะปัญหามันอยู่ที่นะครับอำนาจนอกระบบครับนะอำนาจนอกระบบนะที่ไม่เอาทักษิณไม่เอาอุ๊งอิ๊งครับ ไม่เกี่ยวกับประชาชน ประชาชน10 ล้านเสียงก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิมครับนะสนับสนุนเหมือนเดิม แต่อำนาจนอกระบบไม่เอาครับศาลรัฐธรรมนูญไม่เอา ก็เป็นตัวแทนของอำนาจนอกระบบพรรคการเมืองนะครับส้มเน่าไม่เอาเป็นตัวแทนของอำนาจที่มองไม่เห็นนะครับพรรคนะครับนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะนั่นแหละครับ สงบครับ สงบราบคาบ เพราะว่าไม่ปราบไงครับ เหมือนกับประยุทธ์ประวิตร10 ปีที่แล้วพี่น้องเห็นไหมไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ ปล่อยให้มันกินไปโกงไป ปล่อยให้มันขายยาบ้าไปปล่อยท่อมกัญชาไปปล่อยอย่างนั้นมันอยู่ได้ไงครับ ไม่มีสงครามนะเพราะว่ามันเป็นฐานใหญ่นะครับ แก๊งสแกมเมอร์ระดับโลกครับ อังกฤษก็จะปราบไอ้ทรัมป์ก็จะจัดการครับ เกาหลีเหนือก็จะจัดหนักครับ เห็นหรือยังครับ แต่ไทยเนี่ยครับทำไมไม่ปราบนะครับ เขาถามมาทั้งโลกแล้วครับ จะปราบได้ยังไงล่ะครับ นะปราบได้ยังไง ถ้าปราบแล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับ มาซื้อเสียง นะครับ มันต้องหาเงินครับ หาเงินไปซื้อเสียงซื้อชาวบ้านครับ แต่ระวังนะครับ 30 บาทรักษาทุกโรคจะล่องลอยหลุดไปนะครับ ต่อไปต้องขายบ้านขายวัวขายควายขายรถนะครับจำนองทุกอย่างไปขายรักษาพ่อแม่นะ รักษาตัวเองมึงหาเงินเท่าไหร่ครับ ทั้งชีวิตนะครับนะ เพราะนโยบายของท่านทักษิณนั่นเป็นการนะครับ นะเป็นการลดรายจ่าย เป็นนโยบายสาธารณะต้องเข้าใจนะครับ 30 บาทรักษาทุกโรคคือเป็นนโยบายสาธารณะครับ สาธารณะคุณจะมากับกำไรกับประชาชนไม่ได้ครับ นะรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะหางบประมาณนะครับ มาสนับสนุนครับ มีหน้าที่ตรงนั้นจะหาเงินยังไงครับ ทักษิณถึงจะหาเงินนะครับ Entertainment Complex นะครับ ศูนย์บันเทิงครบวงจรนั่นคือจะหาเงินนะครับ มาอัดฉีดเข้ากับนะครับกองทุนสุขภาพนะครับ พี่น้องนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่หาเงิน มันหาเหมือนกันแต่มันหาแดกเฉพาะพวกมันไงครับ มันไม่เอามาสนับสนุนนะครับนะไม่มาสนับสนุน 30 บาทรักษาทุกโรคเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม40,000 ล้านที่มันแจกครับโอ้โหเข้าแถวครับกูละอายครับ คนละครึ่งครับ กูต้องไปซื้อโทรศัพท์เครื่องละ 4-5 พันครับ มาเข้าโครงการคนละครึ่งครับ หมาไหมครับ <laughs> กูเพิ่งรู้นะ ว่ามึงนี่ต้องการอยากได้แค่ 2,000ครับ นะต่อต้าน10,000 บาทครับนะมาเอา 2,000ครับ นะเห็นหรือยังครับ นะ <laughs> ไม่มีหมาตัวไหนวิพากษ์วิจารณ์ครับนะคนละครึ่งครับ นะเหมือนกับนะมีคลิปบางคลิปบอกว่าเหมือนกับให้อาหารไก่ครับ ตัวไหนไวก็ได้ <laughs> แย่งกันครับให้อาหารไก่ 2,000ครับ โอ้โห ไปแต่ตี 1ตี 2ครับ โครงการดีๆนะครับ นะโครงการนี่40,000 ล้านนะครับ ละลายแม่น้ำครับได้อะไรครับกลับคืนนะผมถามนะครับ ได้อะไรกลับคืนครับ กระจายรายได้ตรงไหนครับ ผมถามหนะครับ เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนครับ มีแต่ของห้างครับ นะของนะครับ นอกบัญชีนอกระบบนะครับ นะห้างเนี่ยมันได้ไหมล่ะครับ นะอย่างท่านอุ๊งอิ๊งก็ยังอ้าวคุณไปซื้ออะไรก็ได้ครับ นะเห็นหรือยังครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ นะรัฐบาลได้ก็คือได้อะไรครับ ได้หนี้ครับ คนไทยทั้งประเทศได้หนี้ครับ ไม่มีใครเห่าโอ้ยทำไมไม่เอาเงินตัวเองมาแจกไม่มีชาติชั่วตรงไหนมาเห่าเลยว่า แต่เวลาอุ๊งอิ๊งเนี่ยโอ้โหขัดขวางกันหมดแม้แต่แบงค์ชาติยังขัดขวางครับ นะแม้แต่ปปชยังตรวจสอบครับเห็นหรือยังครับ เงินหมื่น30 บาทรักษาเป็นการลดรายจ่ายครับ เพิ่มรายได้ขยายโอกาส นโยบายของพันตำรวจโทดรทักษิณครับ นะเหมือนกับลงขันกันครับ ไม่มีขาดทุนครับ แต่มันพยายามกลั่นแกล้งว่าเป็นการขาดทุน เพราะว่ามันจะล้มครับ เพราะว่า ทักษิณไม่ตายในหัวใจประชาชนก็เพราะ30 บาทรักษาทุกโรคครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ